ซ้ายครับพี่เหลนหักซ้ายครับ
เลนขึ้นมาไอ้เลนตายแล้ว
มาครับตรงมา
เนี่ยหลุมนี้ระวังเลนหลุมนี้ระวัง
อื้อหือ
มาครับตรงมาตรงมาเลย หักซ้ายไปนิดนึงครับหักซ้ายไปนิดนึง
นั่นน่ะมันไปแล้วกระจกคางอ่ะ
รอบสองแล้ว มาเลยครับมาเลย
ปากบักจกเลย เออเก็บหูไปคนก่อน
เอาไม่ไม่กลบหลุมใช่ไหมครับ
มาครับมามา
ไม่กลบ
ไอ้โหไอ้ไอ้เครื่องหลังนี่ ไอ้โหนี่ระวัง ไปแล้วหูคุยแล้ว
เรียบร้อยครับกระจกกระจก
อ๋อ ระวัง เอาตรงไว้ตรงไว้
มาเลยเลยมาเลยครับผม
หักขวาเลยได้ไหมขวาขวาหักขวามา ขวาอีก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 
สู้ๆครับ
ไปครับ มามามา ไปถอยนิดนึงได้ไหมครับล้อมันเลี้ยวขวามันเยอะเกิน ว่า ครับผม มามาไม่เนี่ย นี่นะครับมาเลยค่อยๆครับสวยแล้ว
ไหลนาไหลนาไปไม่ได้หรอกไหลไปไหลไป
บอกว่าล้อเลี้ยวขวาหลายมันดักมันขึ้นมาได้
ไปไป ไปครับ ไปครับไปนี่แหละไปเลย
อื้อหือ
ดักรอดักถอยถอย ขวาโพครับถอยก่อน มาออกมาเลย
กระจกข้างน่าจะกระจกข้างน่าจะพังแล้ว
มันกลับมันดัดกลับคืนได้อยู่ เบาครับเบา โอ้ของแท้ สายโหด
ขวาครับมันสิปีนมันสิขวาพอรถพอมันทางมันเอียงได้ โอ้โห โอเคครับ ตรงมาเส้นนะครับเนี่ย กระจกข้างกลางก็ไม่ได้แล้ว ครับ
โอ้แต่มอไซค์ก็บ่อยากขึ้นนี่ตอนนี้ลงมาแล้ว
เอาไฟท้ายใครหายไปอ่ะ
ไปท้ายคันนั้นเลยครับ
เอาของของพี่บอล
ไปปีนไปปีนขวาเยอะเกียบคว่ำเกียบเกียบไอ้ล้อ ไปปีน
ที่หาอยู่มองกันที่ที่เรียน จอดพักมาหันเด้อ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไป มันพังแล้วครับทิ้งเลยไหม ไซเรียวยังเอาไม่อยู่ครับ ไซเรียวยังเบี้ยวเลย
บาดแผลยังพี่บอล
เดี๋ยวมาดูสภาพรถกันนะครับ
มันตอนนี้มันสรุปความเสียหายไม่ได้เพราะว่า
โอ้โห